สวัสดีครับสมาชิก เลี้ยงไก่ป่า ผมมาจะให้อาหารไก่ นะครับ ไก่ป่าแท้ๆนะผสมไก่ จีนะ ใส่ตัวเมีย2 ตัว ตัวผู้1 ตัว <coughs> มีไข่แล้วนะ ประมาณ10 ฟอง ผม ต่อ ไก่ป่าเนี่ย ได้1 ตัว ผมเอา ผสมพันธุ์ นะใส่มีตัวเมีย2 ตัว เนี่ย ลูกไก่ผสม <coughs> ผมจับเมื่อวาน นะประมาณ8 เดือน ตัวเมียก็ลูกผสมเหมือนกันนะ เนี่ยไก่ป่า ตัวผู้เนี่ย ไก่ป่านะ นี่ ลูกไก่ป่าเมื่อกันเนี่ย นี่ มีประมาณ10 เดือน นี่ไก่ตี ไก่ตี